ปฏิบัติสามข้อนี้ทำให้เป็นคนที่มีอารมณ์ดีง่ายๆได้เลยนะคะ ข้อแรกเลยค่ะ เริ่มจากการอ่านหนังสือนะคะ ไม่ว่าจะอ่านนะคะบนโลกอินเทอร์เน็ตนะคะ หรืออ่านเป็นรูปเล่มหนังสือก็ได้นะคะ จะทำนะคะให้มีสมาธิค่ะ และเกิดความเพลิดเพลิน สนุกสนานและรู้สึกดีมากๆเลยนะคะ ต่อมาค่ะ การนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอค่ะ ทำให้เรานะคะ ไม่รู้สึกอารมณ์นะฉุนเฉียว โกรธง่าย และเป็นตัวเองค่ะ เพราะจะทำให้เรานะคะ มีสมาธิแน่วแน่ และทำให้เป็นคนอารมณ์ดีได้นะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ คิดถึงคนที่เรารักในเรื่องที่ประทับใจค่ะ การที่เรานะคะคิดถึงเรื่องที่ประทับใจนะ ทำให้เรายิ้มง่ายอารมณ์ดีด้วยนะคะ ลองทำดูนะคะว่าคุณทำแล้วรู้สึกอย่างไร